ขออนุญาตนะครับเด้อ อีกหนึ่งวิธีครับที่สุดท้าย ถ้าไม่ได้ก็ น่าจะต้อง ไปแล้วครับนี่ครับ กัดครับท่านผู้ชม กัดหรือเปล่า อยู่ครับอยู่ อยู่ อยู่อื้อหือ อุ้ย อุ้ย หมายแหน่ครับท่านผู้ชม แต่ทางเข้านี่แบบอื้อหือ ยากมาก ก็ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะนะนักตกปลาทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับช่องตกปลาหากินครับผม นี่ก็ อยู่กับไม้แหนครับ ก็ นี่ครับไม้ ค่อนข้างจะ ร้อนนิดนึง <laughs> ก็เดี๋ยว กบยางเคาะดูครับ ลองเป็นไอตัวแก้คันจิ๋วแล้วกันนะ ไม้ก็ในป่าครับ ป่าหรือเปล่าไม่รู้ ไปดูกันครับ มีเวลานิดนึงครับท่านผู้ชม เฮ้ย ไม้สวยจริงๆ แหนที่หนามากครับ เขียวปื้อเลยนะ ย้ายไปฝั่งนู้นดีกว่าครับท่านผู้ชม น่าจะลงง่ายกว่านี้ ไป ขออนุญาตด้วยครับเด้อ ก็ ร่องรอยอยู่นะท่านผู้ชม ร่องรอยคน มาตกอยู่ครับ ไหมครับ มันเป็นบ่อร้างครับท่านผู้ชมตรงนี้ เป็นหนอนยางดูครับ หนอนยาง ลุงแซมครับ หนอนยางหางโบก นั่นไง ไม้แรกกัดเลย อุ้ย หนอนยางลุงแซม โอ้โห ไม้แรกกัดเลย โอ้โห กัดหนอนยางนะผู้ชม กัดไม่โดนครับ ตัวเบลเริ่มเลยนะ แปลกครับ ตีกบยางตั้งนานไม่กัด กัดทีเดียวครับท่านผู้ชม หายไปเลย อีกหนึ่งวิธีครับ ทีสุดท้าย ถ้าไม่ได้ก็ น่าจะต้อง ไปแล้วครับ นี่ครับ ปลายางครับ ตัวใหญ่ขึ้นครับ <laughs> ใช้ตัวที่มันใหญ่ขึ้น ดูว่าจะได้ผลไหม กัดครับท่านผู้ชม กัดหรือเปล่า หืม อยู่ครับอยู่ ดู ดูโอ้โห โอ้โห ดำเมี่ยมเลยท่านผู้ชม โอ้โห เอาชนได้ครับ โอ้โห นี่ครับโอ้โห ช่อนใหญ่ ชม โอ้โหครับ คือ ผม ใช้วิธีการแบบนี้ครับเมื่อกี้ ก็ มันไม่กัดครับ ตีผิวน้ำอยู่นานมากนะ มันไม่กัดก็เลยปล่อยลงข้างล่างครับปล่อยเหยื่อจมใต้น้ำแล้วเคาะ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 มานะ สุดท้าย ไม่เหลือครับท่านผู้ชม ช่อนครับอือหือ ตัวดำเลยครับโอ้ย ตัวดำมากท่านผู้ชม โอ้ยเบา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  นะครับโอ้ เดี๋ยวปล่อยครับเดี๋ยวปล่อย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ก็ ครับ ใช้ปลายางครับตี ตีอยู่นานนะ <laughs> นี่ครับโอ้โห ดำเมี่ยมเลยครับ กัดแบบใต้น้ำนะตัวนี้ โอ้ยเดี๋ยวขอปลดครับ ช่อนไม้แหนหนาๆครับ ได้ผลครับผม นี่ ไซส์ก็ ประมาณนี้ครับโอ้โห ปลากัดยากครับหมายก็หลอนด้วยโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นโอเค ปล่อยแล้วกันครับ ปล่อยที่เดิมตรงนี้ ไปแล้วครับสุดยอด เดี๋ยวดูต่ออีกสักแป๊บครับท่านผู้ชม เผื่อมีอีกอีกแป๊บนึงครับไป ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ แต้มเดียวครับท่านผู้ชม เป็นบ่อร้างครับ หมายนี้เป็นหมายก็ค่อนข้างที่จะ หลอนๆ โอเคครับ ก็ ขอลาท่านผู้ชมตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เจอกันไปคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ